คลิปนี้ผมจะมาสรุปทั้งหมดเลยนะครับของโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะครับ ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็มีคนสอบถามมาเยอะนะ ผมก็ขอสรุปดังนี้เลยนะครับ ก็คือวันแรกที่เขาลงทะเบียนนะครับ ก็คือเราไปลงทะเบียนที่แอปทางรัฐนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ไม่ใช่ว่าวันเดียวนะครับเขา ลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะ บางทีอ่ะคนก็ไม่รู้นะครับ ไปกระจุกลงวันที่ ยี่สิบห้า แอปก็จะล่มอีกนะ แอปทางรัฐก็จะล่มอีกนะครับ เขาไม่ได้จำกัดสิทธิ์นะ เขาให้คนไทยที่มีบัตรประชาชนทุกคนนะครับ เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะ แต่คนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่ใช้จริงๆ ก็คือคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลซะส่วนใหญ่ แม้ว่าลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหานะครับ แต่จริงๆอ่ะเขาให้ไปใช้ได้จริงๆ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วต่อมานะครับใช้บัตรกี่บัตรดีนะครับ ก็คือมีแค่สองบัตรก็พอนะครับ เพราะว่าเรามีหลายๆบัตรอาจจะเป็นการยุ่งยากเลยนะฮะ บัตรที่ว่าเป็นบัตรหลักนะครับ ก็คือบัตร Rabbit นะ อาจจะไม่สีนี้นะครับ สีนี้ก็คือเป็นของผู้ใหญ่นะ อาจจะมีของเด็กและของผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ แต่ของผมอะใช้สีนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นบัตรหลักอยู่แล้วนะครับ ว่าเราต้องใช้สำหรับขึ้น บี ที เอส อีกบัตรหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้บัตรแมงมุม emv ของธนาคารกรุงไทยนะครับ เสมือนเป็นบัตรเดบิตนะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือหลักอยู่แล้วนะ เราต้องมีอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้นะครับ เราอาจจะไม่ใช้อันนี้นะ เราอาจจะไปใช้บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตที่มีสัญลักษณ์ WiFi อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ที่มีสัญลักษณ์ WiFi อย่างนี้ของ Mastercard นะฮะ ของ วีซ่า หรือว่าของ ยูเนี่ยนเพย์ นะฮะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะฮะ ก็คือเลือกเอาบัตรใดบัตรหนึ่งก็ผมว่ามีแค่สองบัตรก็พอแล้วนะครับ ใช้แค่สองบัตรก็พอแล้วนะครับ ก็ครอบคลุมทุกสายที่เขาเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบ บาทแล้วนะครับ ทีนี้นะครับบัตร Rabbit เนี่ยซื้อจากที่ไหนนะครับ ซื้อจากบูธ บี ที เอส นะครับ หรือว่า Shopee Lazada นะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนที่บูธ บี ที เอส นะฮะ อันนี้ราคา สองร้อย บาทนะครับ เขาคิดค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท และมีเงินอยู่ในบัตรก็คือซื้อครั้งแรกนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ แต่เราต้องซื้อด้วยราคา สองร้อย บาทนะครับ ส่วนบัตรนี้นะครับอาจจะเป็นบัตรอื่นก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบัตรแมงมุมนะที่กำลังดังอยู่นะ เขาขายที่ไหน ขายที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะฮะ ทุกสถานีนะฮะ เราสามารถที่จะซื้อได้ สถานีอื่นซื้อไม่ได้นะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ซื้อได้จากที่แอปเป่าตังนะ เขาส่งไปรษณีย์นะ ราคาต่างกันนะครับ ถ้าซื้อที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ แต่เขาเติมเงินให้ในบัตร หนึ่งร้อย นะครับ และอีก ห้าสิบ นั้นก็คือค่าธรรมเนียมนะครับ ส่วนถ้าเราซื้อบัตรนี้นะครับ ซื้อจากแอปเป่าตังนะครับ ก็ เก้าสิบสอง บาทนะ เราไม่มีเงินในบัตรเลยนะฮะ เก้าสิบสอง บาทนั้นก็คือค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาท และค่าส่งไปรษณีย์ให้เราอีก สี่สิบสอง บาท รวมเป็น เก้าสิบสอง บาทนะ ไม่มีเงินในบัตรนะฮะ นั้นก็คือถ้าใครสะดวกที่จะไปซื้อที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ กำไรกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกนะ เพราะว่าสายสีม่วงเขาไม่ได้วิ่งในกรุงเทพใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องเอ่อเสียค่ารถเพื่อไปซื้ออีก อาจจะใช้บริการทางแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้นะครับ และบัตร Rabbit นะฮะเราควรที่จะไปโหลดแอป My Rabbit ไว้นะครับเพื่อเพื่อการเติมเงินนะฮะเราสามารถที่จะเติมเงินผ่านแอปก็ได้นะครับหรือเราบัตรหายนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปอายัดด้วยตัวเองทางแอป My Rabbit ได้เลยนะครับเช็ควงเงินนะครับเราก็สามารถที่เช็คในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับส่วนบัตรแมงมุม emv นี้นะครับเราก็อยู่ในแอปเป๋าตังนะฮะอยู่ในส่วนเป๋าตังเปนะฮะซึ่งกระเป๋าตังในแอปเป๋าตังนะครับมีอยู่สองส่วนนะครับก็คือ G Wallet ที่เขาเคยให้คนละครึ่งเรานะครับอันนั้นก็คือกระเป๋าใหญ่นะครับแล้วก็ในเป๋าตังเปมีเท่าไหร่นะครับบัตรแมงมุม emv นี้ก็มีเท่านั้นนะครับและในบัตรเป๋าตังเปนะฮะถ้าบัตรนี้เราหายนะครับเราสามารถที่จะไปอายัดได้นะครับไม่ให้คนอื่นเขาใช้ต่อนะฮะหรือเราจะยกเลิกเราก็สามารถยกเลิกได้เราสามารถที่จะเช็ควงเงินได้นะครับและเรายังสามารถที่จะเติมเงินได้นะนอกจากเติมเงินในแอปเป๋าตังแล้วนะครับเราจะเติมเงินจาก คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ด้วยนะเราเอาแอปธนาคารมาสแกน คิว อาร์ Code นี้เราก็เติมเงินจากแอปธนาคารได้ด้วยนะครับสำหรับบัตรแมงมุมนี้นะครับ และอย่างที่ผมบอกนะฮะบัตรนี้นะครับบัตร Rabbit เนี่ยก็คือเป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะต้องการใช้โครงการ ยี่สิบ บาททุกสายนะฮะอันนี้คือตัวยืนนะเราต้องมีอยู่แล้วเป็นตัวเลือกนะครับใช้ใช้บัตรเครดิตเดบิตนะครับก็ได้ใช้บัตรนี้ก็ได้นะครับแต่เนี้ยผมว่าดีตรงไหนรู้ไหมบัตรนี้นะครับถ้าเป็นบัตรเดบิตนะฮะก็จะมีค่าบริการรายปีใช่ไหมสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ตัวนี้ก็
บาทอันนี้ก็คือเราเสียครั้งแรกแค่ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะต่อไปปีต่อไปเราก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับอย่างที่สองนะครับ ถ้าเราไปผูกกับบัตรเครดิตนะฮะบัตรเครดิตนั้นอ่ะมันมีวงเงินนะฮะบัตรเครดิตเราชักเข้าชักออกนะฮะตอนที่เราไปรูดบัตรนะฮะบัตรนั้น บัตรเครดิตนั้นอาจจะหายนะครับทีนี้วงเงินบัตรเครดิตมันก็มีใช่ไหมถ้าคนร้ายเขาออกไปเขาเอาไปรูดอะไรเราจะเสียหายหนักนะแต่บัตรนี้นะครับเราเติมเงินในเป๋าตังค์เท่าไหร่ก็มีเท่านั้นนะครับและเราสามารถที่จะอายัดได้ด้วยนะฮะ ผมก็มีบัตรเครดิตนะฮะทำไมผมไม่ใช้บัตรเครดิตเพราะว่าเราจะแยกเลยฮะเราอันนี้เราใช้ไว้สำหรับรถไฟฟ้านะครับเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตของเรานะฮะเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะฮะนี้นะครับผมสรุปมาสำหรับโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะครับว่าใช้บัตรอะไรนะครับ